สวัสดีครับ นี้นะครับก็มีลูกค้านะครับจาก อำเภออรัญญประเทศนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ได้โทรมาสั่งเครื่องนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ รุ่นสองแถวขาธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ถังสแตนเลสตัวนี้ก็จะเป็นถังใส่ เมล็ดปุ๋ยนะครับ ส่วนถังสีส้มนะครับ ก็จะเป็นถังใส่เมล็ดข้าวโพดนะครับ นะครับ จานแบกก็จะเป็นจานแบกใบขี้เมานะครับ นี่นะครับ จานแบกใบขี้เมาของรถไถนาเดินตามนะครับ ตัวนี้ ถ้าใบขี้เมาหมดในอนาคตก็สามารถซื้อใบขี้เมาของ รถไถนาเดินตามเปลี่ยนได้เลยนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีแถมสลักนะครับ ให้สามสามตัวนะครับ แล้วก็ แถมจานหยอดเพิ่มให้อีก สองชุดนะครับ รวมกับตัวที่อยู่ในเครื่องก็จะเป็นสามชุดนะครับ ที่แถมไปให้นะครับ นะครับ ก็ราคานะครับก็อยู่ที่ครับราคาเครื่องอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ อ่า ก็จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับ จะส่งให้ลูกค้านะครับ ทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับอำเภอที่ลูกค้าอยู่นะครับ อ่าเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าจากอำเภออรัญญประเทศนะครับ จังหวัดสระแก้วมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ